สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายฉ่ำมาหาหมอเวียนหัวสามมื้อแล้วเลยมาหาหมอ มาขอยาความดันตัวเก่าไปกินงดยาไปตัวหนึ่งเลยเวียนหัว ไปกินของเค็มๆนำจ้ะมันมีผลกับความดันเนาะเขาห้ามกินเค็ม พอดีบอกหมอว่ามีน้ำมูก แล้วก็เลยให้นั่งรอข้างนอก เออ ดีค่ะข้างนอกลมเย็นสบายนะ นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ลมเย็นดีค่ะ ถ้าข้างบนมันจะอึดอัดมันอยู่ในห้องแอร์ นั่งข้างนอกเดี๋ยวถึงคิวเขาก็เรียกตัว เอายามาให้บ่ต้องขึ้นไป นั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะ ค่ะหวัดดีค่ะพี่น้อง กินข้าวกันยังจ้ะ กินแล้วเนาะจะเที่ยงแล้วเนาะยายฉ่ำก็ยังไม่ได้กินเลย ออกมาแต่เช้า กลับไปค่อยไปกินแล้วก็กินยา ไปเฮ็ดงานต่อบ่ได้นอนเนาะ มื้อนี้คนมาหาหมอหลายค่ะ ก็มีหลายอย่างเนาะทั้งเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่าก็มากันโควิดก็ยังมีค่ะ แต่มีบ่หลาย เห็นมีมาคนหนึ่งกลับละ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันนะคะ